นี่ ว้าวมะนาวเยอะมากเลย นี่คืออุโมงค์มะนาวนะคะ อันนี้คือภูเขาเชิงเขา ตรงนี้ นี่คือคลอง สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะวันนี้โอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแบบว่าไม่เคยถ่ายทอดสดในช่องโอมาก่อนเลยนะคะแปลงนี้นะคะโอเรียกว่าป่าอเมซอนเลยก็ว่าได้ หรือเราจะเรียกว่าวิมานในป่านะคะ ซึ่งเวลาที่เราเข้าไปในที่ดินแปลงนี้นะบอกเลยว่าบรรยากาศนะผ่อนคลายทุกอย่างลืมโลกนี้ทั้งโลกเลยนะ นะคะ แปลงนี้นะคะมีต้นไม้เยอะมาก มีทั้งต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ มีทั้งผลไม้ไม้ป่า ไม้ยืนต้นไม้เศรษฐกิจนะคะ มีเยอะแยะมากมาย ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกค่ะ แปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด 7 ไร่ 3 งาน 62 ตารางวานั่นเองนะคะ เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นนส3ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่เชิงเขาเลยนี่คือภูเขาเห็นไหมคะนี่ภูเขาขนาดใหญ่เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาหมดเห็นไหมคะนี่ ตรงนี้นะคะที่ดินแปลงนี้นะคะ นอกจากเป็นสวนผลไม้และมีต้นไม้เยอะแยะแล้วนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะที่โอยืนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ถนนเส้นนี้นะคะ มีชื่อว่าถนนนย028นั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีคลองส่งน้ำนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองส่งน้ำขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งอยู่เชิงเขาพอดี ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ และที่สำคัญสุดๆเลยนะ ทางเจ้าของเองขายถูกมากๆเลยเหมายกแปลงนะคะ รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลย 9.5 ล้านบาท หรือว่า 9,500,000 บาท กับเนื้อที่ประมาณเกือบๆ8ไร่ และพร้อมบ้านพักหนึ่งหลัง บนที่ดินแปลงนี้ก็มีผลไม้และต้นไม้มากมายที่ปลูกอยู่นะคะทำเป็นอาณาจักรส่วนตัวไว้นะคะ เหมาะที่จะเก็บไว้พักผ่อนหรือว่าจะเก็บไว้เก็งกำไรก็ดี หรือจะทำเป็นรีสอร์ทก็ได้นะคะ และที่ดินแปลงนี้บอกเลยว่าไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้ว พร้อมเพื่อนบ้านที่อยู่ทั้งซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากตัวเมืองแค่ประมาณ 10 กิโลนะคะ หรือว่าเราจะนับจากจุดใหญ่ๆเลยนะ ก็คือโรงเกลือประมาณ 11 กิโลนะคะ หรือว่าจากสี่แยกประชาเกษมประมาณ 7 กิโลนะคะ หรือเราจะนับจาก น้ำตกสาลิกาก็ประมาณ 10 กว่ากิโลนะคะ แล้วก็ใกล้เคียงก็จะมีอะไรนะเขื่อนขุนด่านก็ประมาณ 10 กว่ากิโลก็ถึงเลย นะคะ แล้วก็ใกล้ๆกันเนี่ยก็จะมีโรงเรียนมีวัดนะคะ สถานที่ ถนนหนทางการเดินทางสะดวกสบายไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัวนะคะ เอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมด้านในที่ดินแปลงนี้ว่าลักษณะของที่ดินทั้งแปลงเลยเป็นแบบไหนนะคะ ตอนนี้จะลำแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกับโอเลยค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยโอให้ชมสภาพแวดล้อมด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้ รวมถึงถนน คลองนะคะ อันนี้จะเป็นคลองส่งน้ำขนาดใหญ่นะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นวิวภูเขานะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเชิงเขาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีคลองส่งน้ำขนาดใหญ่นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นถนนค่ะนี่เห็นไหมถนนลาดยางเลียบคลองนะคะ ถนนเส้นนี้มีชื่อว่าถนนนย028นะคะ ซึ่งที่ดินแปลงที่เราขายเนี่ยคืออยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมคะ นี่แปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด 7 ไร่ 3 งาน 62 ตารางวานะคะ บวกลบนิดหน่อยนะคะ แล้วก็หน้ากว้างเนี่ยอยู่ประมาณ 100 เมตรนะคะ ติดถนนตลอดแนวเลย นี่ถนนจากตรงนี้นะคะ อันนี้คือทางเข้าส่วนตัวที่ทางเจ้าของเองทำไว้นะคะ แล้วก็ความลึกเนี่ยอยู่ประมาณ 130 ถึง 140 นะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ในชุมชน ซึ่งชุมชนที่เหมือนว่าแต่ละที่เนี่ยแต่ละบ้านแต่ละหลังเนี่ยคือจะอยู่ห่างไกลนิดนึงเนื่องจากว่าเนื้อที่ของแต่ละเจ้าของเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะ แปลงนี้นะคะเอกสารสิทธิ์เป็นนส3นะคะสามารถเปลี่ยนเป็นโฉนดได้นะคะ ส่วนที่เราเดินเข้ามาเนี่ยก็เป็นถนนส่วนตัวที่ทางเจ้าของนั้นทำไว้เพื่อขับรถเข้าไปในบ้านได้นะคะ เดี๋ยวให้ชมตรงนี้ก่อนนะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ คือมีทั้งต้นไม้ป่าไม้ยืนต้นไม้เศรษฐกิจแล้วก็ผลไม้นะคะ แต่ว่าที่แน่ๆและที่เราจำได้นะคะ มีอันนี้นะคะ เริ่มจากต้นนี้เลยมะยงชิดกล้วยลองกองมะไฟหวานทุเรียนส้มโอมะนาว ต้นไผ่ก็มีนะคะนี่ โอ้โหตรงนี้นะคะเนี่ยคือ ถ้าเราจะเดินทั่วทั้ง8ไร่เลยนะโอบอกเลยว่า คือค่อนข้างจะลำบากมากเหนื่อยมาก เพราะว่าต้นไม้เยอะแล้วก็หนาแน่นไปหมดเลยตรงนี้นะคะ มีบ้านพักหนึ่งหลังเดี๋ยวพาไปชม แล้วก็มีบ้านพักของคนงานอีกหนึ่งหลังรวมถึงระบบน้ำที่วางอยู่ในสวนเห็นไหมนี่ ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ ทางเข้ามาเนี่ยคือระหว่างสองทางสองข้างทางเนี่ย เราก็จะเห็นต้นไผ่นี่เห็นไหมคะ เขาเรียกไผ่อะไรไม่รู้นะ แต่ว่าลำใหญ่มากแล้วก็ตรงมากเลยนะคะนี่ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นกล้วยนี่เขาเรียกกล้วยอะไรก็ไม่รู้อีกอะค่ะนี่ กล้วยเห็นไหมเยอะมากเลย ตรงนี้นะคะ ทางเจ้าของเองปลูกต้นไม้ ผลไม้ต้น ไม้ยืนต้นต่างๆเนี่ยคือเป็นระเบียบเป็นระบบทุกอย่างเลยนะคะ ยืนจากตรงนี้นะคะ ที่โอเห็นอยู่คือมีทั้งมะม่วงนะคะสตอนี่น่าจะเป็นต้นสตออยู่ตรงนี้ ตอนนี้นะคะเข้าป่าบ่อยก็เลยค่อนข้างจะรู้ว่า <laughs> ต้นอะไรเป็นอะไรนะคะ ส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะมะนาวละมุดนะคะ ที่นี่มีส้มโอด้วย นะคะ แล้วก็ไม้กฤษณาเนี่ยมีเยอะมาก แล้วก็ไม้ป่าอันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ มะตูม น่าจะใช่ ต้นเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นมะตูมนะคะนี่เห็นไหม มะตูมก็มีทุเรียนก็มีนะคะเห็นไหม ทุเรียนแล้วก็อันนี้นะคะเป็นห้อง น่าจะเป็นห้องเก็บ อุปกรณ์เกษตรนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ้านพักคนงานนะคะ บ้านพักอาศัยก็คืออยู่ในบริเวณที่เราด้านข้างทั้งสองฝั่งเนี่ยเราจะมีด้านข้างสองข้างแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีล้อมรั้วอยู่แล้วนะคะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยเราเปิดเป็นแบบเป็นสไตล์แบบว่าใช้ ต้นไม้เป็นแนวรั้วทั้งหมดเลยนี่อันนี้ทางที่เราเดินเข้ามานะคะ เดี๋ยวพาชม บ่อน้ำที่นี่นะคะ มีอยู่2บ่อ มีบ่อเล็กนะคะ เอาไว้รดสวนฝั่งนี้นะคะ ซึ่งบ่อแต่ละบ่อเนี่ยเป็นน้ำใสมากใสเหมือนแบบเขียวมรกตเลยนะเห็นไหม นี่ บ่อใสมากเลยริมบ่อก็จะมีต้นไม้รอบเลยนะคะมะยงชิดทุเรียนเนี่ยเยอะมากแล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะ ที่โอเห็นเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมแบบละเอียดทั้งสวนเลยนะอาจจะดูแบบว่าคลิปยาวนิดนึง ตอนนี้นะคะเรากลับมาที่ถนนแล้วนะคะถนนที่จะเข้าไปที่บ้านนะคะคือเราจะเข้าไปที่วิมานของเรานะคะบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากเลยนะคะที่นี่ ให้ชมก่อนอันนี้นะคะที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นต้นไม้กฤษณาทั้งหมดเลย ไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะใครที่ซื้อเนี่ยคือพร้อมป่าแห่งนี้นะคะโอเรียกว่าป่าอเมซอนเลยซึ่งครบเครื่องทุกอย่างเลยนะคะเหมาะที่จะเก็บไว้พักผ่อนหรือว่าจะแบบจะทำเป็นรีสอร์ทส่วนตัวหรือว่าจะทำเป็น จุดกางเต็นท์จุดพักผ่อนได้หมดเลยนะคะนี่ ต้นไม้เยอะมากผลไม้เยอะมากกระทงกระท้อนมีหมดเลยนะคะขนุนก็มีนี่อะ ตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะไปถึงบ้านเนี่ยโอให้ชมก่อน นี่เวิ้งเนี่ยเป็นต้นไม้หนาแน่นมากมีทั้งหมดเนี่ยคือต้นไม้ใหญ่หมดเลยไม่ต้องพูดถึงเลยไม้เล็กเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยไอ้ที่เราเห็นต้นเล็กนี่คือต้นมะนาวนะคะพฤกษาก็มีนะพฤกษานมสดนี่อยู่ตรงนี้ มีทุกอย่างเลยใครเข้ามาตรงนี้ครบแล้วนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะอีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่เห็นไหม ตอนนี้ก็ลองกองนะคะเดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมฝั่งนี้ก่อนพอเราขับรถเข้ามาเนี่ยจะแวะเข้าข้างขวามือก่อนนะคะส่วนตรงนี้ก็คือทางที่ไปบ้านแล้วก็มีบ่อน้ำที่เป็นบ่อน้ำเขียวใสเป็นแบบเขียวมรกตเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดู ลองกองนะคะมีเยอะมากมะยงชิดมีเยอะมะม่วง กล้วยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะมีหลายพันธุ์มาก สังเกตนะคะทางเจ้าของเองได้มีการวางระบบน้ำไว้เห็นไหม นี่ ทั้งสวนเลย มาอยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงอะไรแล้วทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะบ้านพักก็พร้อมสวนก็พร้อมผลไม้เก็บได้ทุกวัน เก็บจนเก็บไม่ไหวนะคะลืมบอกไปมีต้นมังคุดด้วยนะเห็นไหมมังคุดเนี่ยมีเยอะมาก มะนาว มะพร้าวมะเนี่ยเต็มไปหมดเลย ขนุนก็มีนี่ เห็นไหมคะ อ่ะอันนี้ทุเรียนเนี่ยมีอยู่หลายต้นนะ อันนี้คือต้นทุเรียน ทุเรียนมีอยู่หลายต้นมากนะคะแล้วก็พร้อมเก็บผลผลิตแล้วนะคะปีที่แล้วก็เริ่มเก็บผลผลิตแล้ว แล้วก็มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวแกง ต้นไผ่ นี่ เห็นไหมจริงๆแล้วเราเดินเข้าไปอีกนู่นเลยนะคะ นู่นเลยมีแนวรั้วแต่ว่าณตอนนี้ คือเราให้ชมณทางที่เราเองนั้นเดินถึง อันนี้ก็คือเป็นไผ่ เขาเรียกว่าไผ่อะไรอะไผ่แบบลำใหญ่ๆแล้วก็ ตรงๆสูงๆเลยเห็นไหม นี่ เยอะมากนะคะ ตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ในมุมที่อยู่ด้านหน้าบ้านนะคะ นี่เห็นไหมคะป่าอเมซอนของเรามีทั้งต้นไม้ใหญ่ไม้เล็กมีพื้นที่ให้เราหายใจ นี่เห็นไหมคะแล้วก็ฝั่งนี้จะมีบ่อน้ำนี่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพาไปชมตอนนี้ให้ชมคร่าวๆภายนอกสวนก่อน ที่นี่นะคะเงาะก็มีลืมบอกเงาะตอนนี้นะคะเต็มต้นเลย เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมวนรอบบ้านเนี่ยโอ้ให้ชมบ่อน้ำก่อน บ่อน้ำนี้นะคะโอเข้ามาแล้วโอบอกเลยโอชอบมากนะคะ นี่ ก่อนที่เราจะไปถึงบ่อน้ำนะคะ ให้ชมก่อนต้นไม้ต้นนี้ โอว่านะ อายุหลายสิบปีเลยเกือบเกือบ100 ปีเลยเนี่ยดูดิ คือไม่รู้นะว่าชื่ออะไร ไม่ได้ถามเจ้าของด้วยนี่เห็นไหมทั้งใหญ่ทั้งสูงมากเฉพาะต้นไม้ต้นนี้นะคะ มูลค่าไม่รู้เท่าไหร่เลยเห็นไหม ฟอร์มสวยด้วยนะ ฟอร์มสวยด้วย ข้างๆต้นไม้นะคะเราจะเห็นระบบน้ำนะคะที่เราใช้จ่ายในสวนนี่เห็นไหมมีที่เก็บน้ำมีที่ดูดน้ำตรงนี้มีปั๊มนะคะ เดี๋ยวพาไปชม ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะมี โซนที่เป็นมะนาวเยอะๆนะ ก่อนที่เราจะไปโซนมะนาวเนี่ย ให้ชมบ่อน้ำก่อนซึ่งบ่อน้ำเนี่ยเป็นไฮไลท์ของที่ดินแปลงนี้เลยนะโอ้ว่าเพราะว่า เป็นบ่อน้ำที่สวยใสมากใครที่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะ บอกเลยว่า ชีวิตจะมีความสุขมาก นี่เห็นไหมคะ บ่อน้ำเขียวมากเลย เราดูจากภาพนะคะอาจจะดูแบบว่าแสงสะท้อนบ้างภาพไม่ชัดบ้างหรือว่ามองไม่ค่อยเห็นบ้างเบลอบ้างนะแต่ถ้าท่านใดที่มาเห็นแบบภาพจริงนะ ท่านจะหลงไหลกับที่ดินแปลงนี้มากเลย แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ตรงนี้เต็มเลย ไม่รู้ไม้อะไรนะเห็นไหม โอเคเดี๋ยวจะพาไปดูโซนอีกฝั่งหนึ่งนะที่ปลูก ต้นไม้ไว้เยอะๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นระบบดูดน้ำนี่ เดี๋ยวจะไปชม ก่อนที่เราจะไปโซนฝั่งนี้นะคะให้ชมหน้าบ้านถือว่าหน้าบ้านก่อนแล้วกันเนาะนี่ ทางขึ้นนะคะเพื่อจะขึ้นไปห้องพักข้างบนนะคะด้านในบ้านหลังนี้นะคะมี1ห้องนอน1ห้องโถง1ห้องน้ำแล้วก็1ห้องครัวนะคะ เราสามารถมาพักอาศัยได้เลยเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะคะเอาไว้เป็นท้ายๆคลิปแล้วกันตอนนี้จะพาชมป่าอเมซอนนี้ก่อน นี่เห็นไหมคะมีขนุนด้วยข้างบ้านพอเราลงจากบันไดมาเราจะเห็นสระน้ำนะคะแล้วก็เห็นต้นขนุนตอนนี้มีลูกเยอะมากเลยเห็นไหม ต้นเล็กๆน้อยๆนะคะเห็นไหม นี่ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็มีทางลง เหมือนกันนะแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ ต้นอะไรไม่รู้ว่ามีแต่ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยที่เนี่ย คือคุ้มมากนะคะใครซื้อแล้วคือล้อมต้นไม้ขายยังโอ้โหได้หลายตังค์เลยนะคะ อ่ะก่อนทางขึ้นบ้านนะคะเราจะเห็นต้นหมากอันนี้น่าจะเป็นหมากกินได้ น่าจะใช่นะ หรือว่าไม่ใช่ก็ไม่รู้ ถ้าไม่ใช่ก็คิดว่า ถือซะว่าเดาผิดแล้วกันเนาะ ทางขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราไม่ขึ้นละ ทางขึ้นจริงๆแล้วนะคะเป็นหินขัดหินล้างนะคะทรายล้าง เจ้าของเองตั้งใจทำเพื่อให้แบบว่า อารมณ์บรรยากาศอยู่ในป่านะคะเป็นตะไคร่แบบนี้เลย นี่แต่ด้านในเนี่ยไม่โทรมนะคะน่าอยู่มาก ก่อนที่เราจะเข้าบ้านนะคะโอพาไปชมสวนมะนาวก่อนสวนมะนาว เดี๋ยวให้ชมด้านหน้านิดนึงก่อนนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะโอกำลังเดินเข้ามาที่ว่าเป็นสวนมะนาวนะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงสวนมะนาวนะคะเราจะเห็นสวนไผ่ก่อน ที่นี่นะคะทุกอย่างเป็นระบบระเบียบที่ทางเจ้าของเองนั้นได้วางไว้นะคะเห็นไหม บรรยากาศดีน่าอยู่มากเลยสร้างบ้านได้เยอะแยะมากมายนะคะอันนี้ก็จะเป็นริมบ่ออีกฝั่งหนึ่งนะเห็นไหม บรรยากาศดีมากเลยค่ะ น่าอยู่ไหม น่าอยู่ไหมเนี่ย ต้องบอกก่อนนะคะอย่าดราม่าเฉพาะคนที่ชอบธรรมชาติเท่านั้นนะคะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะเหมือนเป็นป่า มะนาวนะคะ แล้วก็มีต้นมังคุดเนี่ยเยอะมากไม่ต้องพูดถึงเลยอันนี้ที่เราเห็นอยู่คือต้นเงาะนะคะเห็นไหมเงาะโรงเรียน เงาะโรงเรียนนะคะของนครนายกเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยกรอบมากนะคะตอนนี้เรา มาต้นนี้นะคะเห็นแค่ลูกเดียว ได้กินเลยดีไหมเนี่ย ได้กินเลยดีไหม เห็นแค่ลูกเดียวนะคะ ทางเจ้าของเองอาจจะเก็บแล้วเพราะว่าเวลา ถึงเวลาเก็บเนี่ยเขาก็ต้องเก็บถ้าไม่เก็บมันก็จะร่วงหมดนะคะ โอ้มะนาวเยอะมากเลย โอ้โห
เก็บแล้วค่อย บีบภายใน
อ๋อ
บีบมะนาว
อันนี้คุณพี่ดูแลสวนนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าอุโมงค์นะคะอุโมงค์ต้นมะนาวนะคะวู้ว้าวเยอะมากเลยดูสิเก็บไม่ทันเลย โอ้โห ตรงต้นดูสิดูสิ มะนาวเยอะมากเยอะจริงๆเลย โห เห็นแล้วตกใจอ่ะ โอ้ my god โอ้ เยอะมากเลย ตรงนี้นะคะเราเข้ามาถือว่าเกือบ เฮ้ยหมามาหมามา อย่านะคะอย่านะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นหมาข้างๆนะคะ หมาเพื่อนบ้าน โอ้ อันนี้ก็จะเป็นโซนต้นมะนาวนะคะ นี่ โอ้โหเหยียบมะนาวเต็มไปหมดเลย ตอนนี้นะคะเราก็ ให้ชมสำหรับสวนและบ่อน้ำเนี่ยคือประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในตัวบ้านก่อนเนาะคร่าวๆนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นสวนนะคะตรงนี้ต้นมะม่วงเยอะมากเลย มีหลากหลายสายพันธุ์เยอะเยอะจริงๆเลยนะคะ เห็นไหม เยอะไปหมดเลยโอเค เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมภายในบ้านต่อนะคะ ตอนนี้นะคะผมมาอยู่ด้านหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อจะพาทุกท่านชมภายในบ้านหลังนี้นะคะ นี่ บ้านหลังนี้นะคะมีคนอยู่ทุกวันมีแม่บ้านอยู่นะคะ ดูแลทำความสะอาดบ้านตลอดเลยนะคะนี่ บรรยากาศน่าอยู่มากเลย ให้ดูก่อนนะคะ ที่นี่นะคะไม้ใหญ่เยอะมากอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของบ้านนะคะเห็นไหม บรรยากาศและสไตล์นะคะก็ทันสมัย อบอุ่นนะคะอันนี้จะเป็นทางขึ้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม ภายในตัวบ้านนะคะก่อนอื่นเนี่ยเราให้ชมด้านหน้าก่อน สำหรับบ้านนะคะเราให้ชมเร็วๆเนาะไม่งั้นคลิปจะยาวพอยาวเราก็จะโดนดราม่าอีกนะคะ อันนี้ก็ หน้าบ้านระเบียงนะคะสามารถนั่ง ชิลๆได้เลยนะคะ ไป ตอนนี้นะคะพร้อมจะพาทุกท่าน ชมภายในตัวบ้านนะคะ นี่คือวิมานของเรานะคะโอ้โหเข้ามาแล้วบ้านโล่งมากเลยนะคะดูแบบน่าอยู่มากๆกว้างมากเลยนะคะนี่ อันนี้ก็ห้องโถงนะคะนี่ ห้องโถงทางเจ้าของเองก็ได้มีการจัดมุมไว้นะคะอันนี้จะเป็นมุมนั่งเล่นนะคะฝั่งนี้ที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็น มุมนั่งทานข้าวนะคะ มีแอร์ด้วยมีแอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มุมนี้นะคะก็เป็นมุมห้องครัวนะคะ นี่เลยทุกอย่างนะคะออกแบบไว้ลงตัวมากๆนะคะพร้อมที่จะเข้ามาพักอาศัยได้เลยนะคะ เห็นไหม มีตู้โชว์ด้วย ตรงนี้นะคะที่เรามองไปเราก็จะเห็นห้องนอนนะคะ1ห้องแล้วก็มีห้องน้ำค่ะ ส่วนด้านหลังนี้นะคะสามารถเดินลงไป ด้านหลังของบ่อน้ำได้นะคะนี่ เอาเป็นว่าเราไม่พาชมตรงนั้นแล้วเนาะให้ชมห้องนอนเลยนี่ ห้องนอนนะคะเป็นห้องนอนที่ขนาดใหญ่มากนี่ เห็นไหมคะนี่ ให้ชมประมาณนี้นะคะ ตอนนี้คือเจ้าของไม่ได้มาพักเลยนะคะ มีพี่แม่บ้านอยู่ตลอด มีตู้มีแอร์เรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะเข้ามาพักอาศัยเลย ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องเก็บของเล็กๆแล้วกันเนาะ หรือจะทำเป็นห้องพระก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นห้องน้ำค่ะนี่ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ใหญ่มากเลยนะคะ เท่ากับห้องนอนเลยนี่ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ โอจะแพนกล้องให้ทุกท่านเห็นอีกมุมหนึ่งของภายในตัวบ้านนะคะ โอเค อันนี้นะคะก็เป็นห้องนั่งเล่นแล้วกันเนาะ ห้องครัว ที่นั่งทานข้าว อีกมุมหนึ่งเนาะ สำหรับด้านหลังนะคะ โอ้ให้ชมแบบเร็วๆก่อน นิดนึงนิดนึง ออกมาแล้วเห็นอะไรบ้าง ว้าว นี่เห็นไหมคะ บรรยากาศดีมากเลยข้างหลังนะคะ พอเราออกมานะคะ ออกมาจากด้านหลัง เราก็จะเห็นต้นไม้ที่เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไม้เล็กไม้ใหญ่นะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือเป็นต้นมังคุดนะคะ ส้มโอ เงาะลองกองนะคะ ต้นกฤษณา ไม้กฤษณา แล้วก็เป็นใบตงใบเตย สมุนไพรมีหมดเลย ต้นไผ่ก็มีนะ ที่นี่หน่อไม้เยอะแน่ๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ทางลงนะคะ นี่ ลงไป ด้านหลังบ้านนะคะ เราก็จะมีวิว บ่อน้ำมรกตของเรานะคะ อันนี้ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่น่าอยู่มากเลยนะคะ ที่นี่นะคะ ระบบน้ำทุกอย่างพร้อมอยู่เลย บรรยากาศดีน่าอยู่มากๆเลย โดยรวมของที่ดินแปลงนี้หรือวิมานแห่งนี้นะคะ ก็ประมาณตามที่ผมพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ ก็สามารถติดต่อเรามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเรามาพบกันใหม่ลาไปก่อนค่ะ